ชาติโอเคแล้วครับผมเดี๋ยวใส่สมุนไพรลงไปเล็กน้อยเด้อพี่น้อง เพื่อความแซ่บ ตามด้วยกะเพราครับผม อืมกลิ่นหอมกะเพราพี่น้อง คออีสานสวัสดีครับปอปอเป็นประจำคือเก่ากับพี่น้อง วันนี้ก็ได้กับแกล้มแซ่บๆเด็ดๆคือเก่าครับผมมื้อนี้ เป็นเมนูอาหารป่าพี่น้องเดี๋ยวสิมาผัดเผ็ดหนูพี่น้องมื้อนี้ ได้หนูพุกครับตัวกำลังดีครับผมกระดูกบ่แข็งครับเนี่ยเดี๋ยวสับผัดเผ็ดแซ่บๆกับพี่น้องมื้อนี้ บรรยากาศยามแลงครึมๆครับพี่น้องมื้อนี้ อากาศเย็นๆคือจังฝนนี่ตกอีกแล้วครับผม มาเดี๋ยวสับหนูกันครับเดี๋ยวค่อยไปผัดกันครับผม ตำเครื่องครับผมพริกกระเทียม เทียมครับผม เกลือจักหน่อยพี่น้องเดี๋ยวบดกระเด็นเข้าตา โอเคพี่น้อง ประมาณนี้แหละครับผม นะพี่น้องล้วนหนูกันครับผมบัดนี้ ขูดดับข้าวจักหน่อยพี่น้อง กระเทียมน้ำครับผม ผัดแห้งๆเลยพี่น้อง เมนูผัดเผ็ด หนูนา แซ่บๆพี่น้อง ที่เด็ดพี่น้องใส่ดีกี่ยักน้อยครับผม นะพี่น้องสุกแล้วก็ใส่พริกลงไปเลยครับ แห้งจักหน่อยเดี๋ยวใส่น้ำล้างครกลงไปจักหน่อยพี่น้อง เพราะมันบ่ติดกระทะครับผม มาครับปรุงรสเลยครับบัดนี้ ผงนัว รสดีครับผม น้ำปลานิดหน่อยพี่น้อง ไฟลงไปเล็กน้อยเด้อพี่น้อง เพื่อความแซ่บ ตามด้วยกะเพราครับผม อืมกลิ่นหอมกะเพราพี่น้อง โอเคครับผมพร้อมเสิร์ฟครับ อ่ะพี่น้องพร้อมเสิร์ฟเมนูผัดเผ็ดหนูนาแซ่บๆพี่น้อง อืม ได้จานแบบง่ายพี่น้อง นี่ครับผมเมนูผัดเผ็ดหนูนา รสชาติจัดจ้านแน่นอนครับนี่ มาครับมาแซ่บๆร่วมกันครับผม ผู้เก่าผู้เดิมแล้วครับ
ครับ
ท่านประธานผู้ซิม
หนูอีกแล้ว
นี่ครับผม ผัดเผ็ดหนูแซ่บๆมื้อนี้
หาเนี่ย คือบอกกับหาหนูนี่นะครับ
<laughs> โอ้หากินยากเด้
ก็หายากแต่แท้นี่แหละ
<laughs> หนูหนูหน้าหนูป้าเนี่ยมันหากินง่ายๆได้เว้นหนูข้างทาง
อืมจับจับ
อืม สุดยอด มันต้องรสจัดๆนะ
อืมอืมอืม
สุดยอดครับพี่น้องเลย
อืม
อืม
ว่ากระดูกซับดีเว้ย
โอ้ยกระดูกหนูกำลังดีครับกระดูกว่าแข็ง
แต่ผู้ซับไปเสี้ยนนี่ดี
อืม
อืม อืม
<laughs> สุดยอดครับพี่น้องครับ
จับจับ
มามาแซ่บๆต้องกันครับผม
จับจับจับ โอ้เจ้าอันนี้
แซ่บน้ำเลยพี่น้อง
ของแท้ ต่อไปเขาก็ต้องไปรักอีกแล้วตัวของเขาใหญ่นี่
เออ
ที่รักมากครับ ก็ไปรักแบบมันหลาย
นี่สิ
เมาแล้ว
อืม
เมื่อต่อไปกันบ่ผ่าน คณะรัฐมนตรีเขาจะได้กินบ่ล่ะนี่
ได้กิน
นั่น แล้วเดี๋ยวก็จังว่าบ่ผ่านซั่นดอก ของแซ่บเป็นบ่ผ่าน
ก็เลยปั้นจนได้ละ
นี่ก็ยานได้ถอนจิ้มนาง ผัดเสซ่ารสชาติแปลกอีกแบบนึงเนาะ เป็นนวลๆนี่มั้งโอ้ได้เบิ่ง
แก้วดีแล้วเนี่ยก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บเลย
มันเผ็ด
อืม
เร่งยำ
อืม มันเป็ดยังแซ่บเดียว ยังต่ำหุ่งเลยเด้อ
มันก็เลยซูซ่าซูซ่ามันเผ็ด แนวมันแซ่บเผ็ดนั่นนะ
ผัดเผ็ดหนูแซ่บพี่น้องโอ้สุดยอดครับผม คน ดังไฟ
สดน้ำด้วยเบ้าเนี่ย
อากาศเย็นพี่น้องก็เลยไอ้ดังไฟ ให้พ่อบุญเล็กน้อย อันนี้ ต้มเนื้อใส่ซ่าพี่น้อง แซ่บหลายจนเบิด
มื้อนี้หนาวครับหนาว
เอออากาศหนาวพี่น้องมื้อนี้
คือหนาวมื้อนี้เนอะ
<laughs> สุดยอดเลยครับมื้อนี้โอ้แล้วขอบคุณนะครับขอบคุณผู้ชมต่อมากับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้พออีกคลิปนะครับสวัสดีครับ